สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ ANTA สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ครับเดี๋ยวพามาดูนะครับว่ารองเท้าวิ่งของ ANTA นั้นมีรุ่นไหนบ้างแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับผมเอามาเริ่มต้นที่สายซิ่งของ ANTA ก่อนก็แล้วกันนะครับกับรุ่นยอดนิยมที่ผมอยากแนะนำให้กับเพื่อนๆนะใครเป็นมือใหม่นะครับอยากได้รองเท้า ANTA สักรุ่นหนึ่งนะครับราคาไม่แรงเกินไปใส่ซ้อมได้ Daily Trainer นะครับแล้วก็ใส่ซิ่งได้ด้วยลากไปถึงมาราธอนได้เลยแบบสบายๆนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือคู่นี้ครับ anta C2026 นะครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ Upper โปร่งนะฮะแล้วก็โฟมใช้ Nitro Edge นะครับเป็นแผ่นเดียวแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้านในด้วยแบบนี้ แล้วดูดีไซน์ของเพื่อนๆสิครับดูดีไซน์ครับดีไซน์เป็นโลโก้ ANTA สวยงามแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ แล้วมีหลายสีด้วยนะตอนนี้นะครับราคา 4,590 บาทนะครับ หลายสีเลยนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะที่ผมคิดว่าใครอยากเริ่มต้นกับ ANTA อยากซิ่งกับ ANTA ก็มาคู่นี้ได้นะครับ C2026 นะครับ ส่วนใครที่อยากจะขยับความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับอยากจะทำ sub 4ในระยะมาราธอนนะครับก็จะมีรุ่นนี้ครับที่อยากแนะนำนะครับนั่นก็คือ C2026 Pro ครับนี่ Pro นะฮะ ดูหน้าตา ดีไซน์ของเขา เป็นไงครับ ซิ่งมากเลยนะ โฟมจะใช้เป็น Nitro Edge Pro นะจากเดิมในรุ่น C2026 นี้เป็น Nitro Edge นะครับพอขึ้น รุ่น Pro ก็จะเปลี่ยนชื่อโฟมใหม่ด้วยเป็นชื่อ Pro เหมือนกัน นะครับน้ำหนักเบาลงนะครับโฟมเปลี่ยนชุดใหม่นะครับเป็นโฟม2ชั้น support มากขึ้นนะครับเหมาะกับการวิ่งระยะไกลได้ดียิ่งขึ้นมีแผ่นคาร์บอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ C2026 Pro นะครับ และไม่ได้มีแค่สีเดียวนะมีหลายสีอีกแล้ว สีขาวนี่ก็สวยนะ เห็นไหมครับ ราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่คั่นอยู่นั่นก็คือ G9 แต่ G9 หมดจากตลาดไปแล้ว เป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่คั่นอยู่ตรงนี้ก่อนจะขึ้นไปตัวท็อปสุดของ ANTA ณเวลานี้นี่คือรุ่นนี้ครับ C10 Pro ครับ C10 แล้วก็ Pro นะโฟมใช้ Nitro Edge Pro เหมือนกันนะครับ และดูดีไซน์ดิครับเพื่อนๆความแตกต่างรุ่น Pro เหมือนกันนี่คือ C2026 นี่คือ C10 C10 นี่คือตัวท็อปสุดนะ หน้าตาแบบนี้ดูมีการตัดเว้าดีไซน์บริเวณอุ้งเท้าลงแบบนี้ด้วยนะครับ ให้ดู มี เอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ C10 Pro ครับ น้ำหนักเบานะราคาคู่นี้ 14390 14390 นี่ ไงล่ะ drop อยู่ที่ 4 นะครับ โห feeling ดีสัมผัสดีมากๆนี่คือท็อปที่สุดของ ANTA ณเวลานี้นะครับ C10 Pro นะครับทีนี้เรามาดูกันที่รองเท้าแบบ Daily Trainer ใส่แบบสบายๆ ชิลๆกันบ้างดีกว่านะครับว่า ANTA นั้นมีอะไรมาให้กับนักวิ่งบ้างนะครับรุ่นแรกเลยที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะและผมชอบมากนะได้มาราคาไม่แพงด้วยนะครับนั่นก็คือคู่นี้ครับ PG7 Travel ฮะ นี่ PG7 Travel ครับเพื่อนๆครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 1 เพราะมันมีรุ่น 1.5 ออกมาแล้วในราคาเท่ากัน 2,390 บาท Feeling Foam นุ่มสบาย ใส่เดินก็ได้ ใส่วิ่งจ็อกกิ้งก็ดีนะครับ และราคาไม่แพง 2,390 บาทเท่านั้นเองนะครับ สีเรียบๆแบบนี้ สีเทาก็มีนะครับ สีขาวตัดด้วยน้ำเงิน หรือจะเอาสีดำ ล้วนแบบนี้ ใส่ไปทำงานได้เหมาะเลยนะ 2,390 บาทนะครับ นี่คือรุ่น Travel 1 นะครับ แล้วก็มี Travel 1.5 มีการปรับโฟมขึ้นมาใหม่เล็กน้อยนะครับ มีการเพิ่ม upper ให้มันดู ทนน้ำมากขึ้นนะครับ บริเวณด้านนี้ นี่คือ 1.5 ครับ ราคายังอยู่เท่ากันนะครับ 2,390 บาท ถ้าเอาน้ำหนักเบาหน่อยก็ให้เลือกตัวรุ่นแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบกันน้ำก็เอารุ่น 1.5 ไปก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ นั่นก็คือ นี่ครับ PG7 Arc ครับ PG7 Arc รุ่นนี้หน้าผ้าก็จะกันน้ำเหมือนกันนะครับ มีการ เพิ่มปริมาณโฟมทำลวดลายของโฟมขึ้นมาใหม่ ให้มันดูแตกต่างกันกับตัว PG Travel แต่ Feeling Foam ใกล้เคียงกันครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ 2,790 บาทนะครับ นี่เป็น Daily Trainer สายแบบนุ่มสบาย support ดีๆ วิ่งชิลๆ เดินเล่นๆ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่คือ G21 ครับ G21 เป็น Daily Trainer เหมือนกันไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะ ใส่ ANTA แบบยังไม่อยาก มีแผ่นคาร์บอนนะ ก็มาลองคู่นี้ได้นะครับ G21 2,990 บาทนะครับ นี่หน้าตาดีไซน์เป็นแบบนี้เลย โอเคนะครับผม เอาละแล้วก็ปิดท้ายสักนิดหน่อยนะครับ ANTA มีรองเท้า trail ด้วยนะ แล้วดู trail ของเขาสิ จี๊ดจ๊าดมากเลย ชื่อรุ่นว่า Saker Falcon นะครับ พื้นใช้ Vibram และดูดีไซน์ซะก่อน หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่สวยเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจมากนะครับ 4,990 บาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ แวะเวียนกันมาได้ที่ ANTA สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ผมถ่ายที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปรู้จักกับแบรนด์ไหนเพิ่มเติมก็รอติดตามกันนะครับผม ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย